ไมจึงต้องพูดเรื่องอตัมมยตา ขอตั้งใจฟังเป็นลำดับลำดับไปแล้วท่านจะรู้ได้ทันทีว่าทำไมจึงต้องศึกษาเรื่องนี้ ต้องเอามาพูดกันให้เป็นที่เข้าใจ ข้อแรก ก็อยากจะพูดว่าอตัมมยตาเป็นเพชร เม็ดสำคัญที่สุด ที่ตกค้างอยู่ในพระไตรปิฎกปิดเงียบ เก็บเงียบอยู่ในพระไตรปิฎก ทั้งที่เป็นเม็ด สำคัญที่สุดวิเศษที่สุดประเสริฐที่สุด ข้อนี้จะเป็นโดยเหตุใด ก็ยากที่จะกล่าวมันมีความลึกลับซับซ้อน พูดไปก็จะถูกหาว่าอวดดี อย่างน้อยก็เห็นได้ว่า คำคำนี้คำอตัมมยตานี่ไม่ถูกสังคายนา ในการทำสังคายนาครั้งที่สำคัญที่สุดคือครั้งรัชกาลที่เจ็ดที่เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐปกเหลืองช้างแดงนะ ในพระไตรปิฎกฉบับนั้นคำนี้ไม่ถูกสังคายนา เพราะเหตุว่าได้เหลืออยู่เป็นคำว่าอตัมมยตาบ้างอคัมมยตาบ้างอกัมมยตาบ้างอตัมก็มีอคัมก็มีอตัมอกัมก็มีเป็นตอบ้างเป็นคอบ้างเป็นกอบ้าง ข้อนี้ถ้าเดาก็เดาว่าที่แรกมันเป็นอักษรขอม ตัวตอกับตัวคอกับตัวกอนั่นมันต่างกันเพียงว่ามีหัวใหญ่มีหัวเล็กแล้วก็ไม่มีหัว รูปเกือกม้าคว่ำมีหัวใหญ่ก็เป็นตัวตอมีหัวเล็กก็เป็นตัวคอไม่มีหัวเลยก็เป็นตัวกอ มีเหลืออยู่ตั้งสามคำจนไม่รู้ว่าคำไหนเป็นคำที่ ต้องการ หมายความไม่ถูกสังคายนานั่นเอง ทำไมไม่ถูกสังคายนาก็เหลือที่จะกล่าวถ้าจะพูดว่าท่านไม่ไม่มีความรู้ที่สังคายนาก็พูด ร้ายแรงเกินไปไม่ขอพูด ยืนยันแต่ว่ามันไม่ถูกสังคายนามันมีความยากลำบากอย่างไรก็แล้วแต่ เป็นคำที่ไม่เข้าใจความหมาย เข้าใจความหมายยากเมื่อแปลเป็นไทยก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไรคำอธิบายในอรรถกถาก็เอาใจความอะไรไม่ได้ อธิบายไปตามแบบอรรถกถาคลุมๆเหมือนเหมือนกันแทบจะทุกแห่งว่า ความไม่มีตัณหามานะทิฏฐิ อย่างนี้เป็น สำนวนอรรถกถาที่ใช้กับทุกคำที่มันลึกๆอย่างนี้ มันมีความหมายที่ชัดเจนกว่านั้นที่ต้องรู้ ซึ่งจะได้ค่อยๆวิสัชนากันต่อไป นี่เพราะมันเป็นเพชรเม็ดสำคัญที่ตกค้างอยู่ในพระไตรปิฎกเงียบเป็นหมันอยู่นั่นนอนเป็นหมันอยู่ที่นั่น จึงเอามาพูดให้มันสำเร็จประโยชน์ให้มันถูกใช้เป็นประโยชน์ นี่เป็นธรรมะสูงสุดธรรมะสูงสุด ซึ่งเป็นเหตุให้อาตมาถูกด่า มาเรื่อยๆเอาธรรมะสูงสุดมาพูดแก่ประชาชน เรื่องสำหรับพระนิพพานมาพูดแก่ประชาชน ที่จะทำไร่ทำนา อย่างนี้มันช่วยไม่ได้หรอก เพราะแม้ธรรมะจะสูงสุดอย่างไรมันก็มาใช้ได้แม้ในเรื่องที่จะเป็นอยู่ที่ในโลกนี้ ให้ให้ให้ปลอดภัยให้เป็นสุขก็ต้องเอามาพูด มีนักปราชญ์ปากตะไคร้เขาด่าอาตมาอยู่เรื่อยๆว่าเอาเรื่องสูงสุด มาพูดก็เป็น เรื่องต่ำๆไปเสีย คล้ายกับ เป็นการทำลาย ในข้อนี้เขายืนยันว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลย ไม่เอาเรื่องสูงสุดมาทำลายเป็นเรื่องต่ำๆแต่ว่าเอามาเป็นเรื่องใช้เป็นประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์อย่างยิ่ง แก้ปัญหาที่มันติดชะงักอยู่ในโลก มนุษย์ทั่วๆไปเข้าใจธรรมะอันสูงไม่ได้เพราะว่า ไม่ค่อยจะเอามาพูดมาบรรยายมาว่ากล่าวมาสั่งสอนกัน